ครับตอนนี้เราอยู่ในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์นะครับและบูธที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือบูธของ MAXUS อยู่ในกลุ่มของ SAIC Motor ทั้งหมดนะครับมี MAXUS มี IM มี MG มีเป่าจุนนะครับมีวู่หลิงเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับแต่ตอนนี้ให้มาดูก่อน MAXUS บ้านเราก็คือเจ้าตัวรถกระบะ MAXUS ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ชะลอการทำตลาดไปแล้วรอตัวใหม่ๆเข้ามาและมาดูกันว่าความเคลื่อนไหวของ MAXUS ในจีนเป็นอย่างไรนะครับแล้วมีตัวไหนที่มีแนวโน้มที่จะขายในบ้านเราบ้างนี่ตัวนี้เป็นรถตู้นะครับตัวนี้เป็นรถตู้ไฟฟ้า 100% ของ MAXUS นะครับดูหน้าตาสวยนะครับเนี่ยเหมือนโฟกเลย นะครับเหมือนตัวนี้เหมือนโฟกเลยนะ นี่ดูด้านในดู นะครับ เข้ามานะครับเนี่ยเป็นประตูเป็นรถตู้แบบรถตู้ครอบครัว นะครับขึ้นไปเป็นเต็นท์ด้านบนได้ด้วยนะครับ และนี่นะเต็นท์ที่เป็นหลังคาสูงขึ้นไป มันรถตู้เลยทรงนี้เหมือน เหมือนโฟกเลยนะครับเหมือนพวก ID เลยตระกูล ID ทั้งหลายนะครับ นี่ ได้นะ ได้เลยนะครับดูเนี่ยแล้วก็ทำเป็น camp car หมด นะชอบไหมผมชอบนะรถในกลุ่มนี้ผมว่ามันโอเคนะครับแล้วดูภายในของเขา นี่ดูภายในของเขาเนี่ยเครื่องยนต์นะครับ MAXUS ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ นะแต่งามดีสวย นะครับ นี่ตัวนี้ก็สามารถที่จะเปิดเอาชาร์จไฟจากด้านนอกเข้าไปได้ นะครับ ครับนี่ เต็นท์ข้างบนมันดูทำให้โล่งมาก แล้วมาดูตัวนี้โอ้โหนี่ตัวนี้ MAXUS X หรือเปล่า นี่ดู โคตรดุเลยครับท่านผู้ชมครับนี่โคตรดุเลยแล้วนี่โอ้โห influ เขาทำพูดไม่หยุดเลยครับท่านผู้ชมครับนี่แต่ละคนนี่ดูนะครับเราจะแข่งกับพวกนี้ไม่ไหว โอ้นี่ดูนี่ grille ด้านหน้า การ์ดด้านหน้านี่เป็นแบบทรายพ่นๆด้วยนะ โอ้นี่โอเคนี่เป็นทรายพ่นๆหมดเลยนะครับเป็นแบบขรุขระให้เป็นทรายนะ แต่ดุมากครับหน้าตาดูดุมากนะ นี่ โอ้ดูด้านข้างโอ้โห ขายบ้านเรานี่กระจายนะผมยืนยันขายบ้านเราเนี่ย นะครับดุมาก ยางแม็ก โอ้โหแล้วดู ช่วงล่างนะครับโอ้โห บึกบึนโคตรๆนะครับชายบันได นะชายบันไดนะ นู่นนะภายในสวยนะภายในสวยนะภายในสวยเลย นะครับภายในใช้ได้เลยนะ นี่ด้านหลังหูนี่เบาะกว้างมากท่านผู้ชม เบาะกว้างมากนะครับ มี sport bar นะโอ้โหนี่บรรทุกแม่ ตุ๊กตาตุ๊กตุนขนาดนี้โคตรน่ารักนะครับนี่ เอ้ยใช้ได้เว้ย นี่เจอน้องคนนี้อีกแล้ว
给大家打造到的货斗呢，是一个超大百变魔窗后货箱。
นะครับนี่ MAXUS นี่เขาไลฟ์กันแบบนี้ครับท่านผู้ชม
容器的情况，尺寸我们可以看一下，
นี่ดู ลากกันมาแบบนี้
宽1.6米。
นะครับ โคตรสวยโคตรดุหน้ามันดุมากอ่ะหน้าดุแบบ โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ
老总这个
ดุแบบไม่น่าเชื่อเลยตัวนี้บ้านเราขายได้แน่นอน นะเข้ามา นี่ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าใช้เครื่องอะไรยังไงครับให้แฟนๆมาดูโดยคร่าวๆกันก่อนพาชม นะครับเจ้าตัวนี้ โอ้ยมันแลนด์ครูเซอร์ชัดๆนะครับเบอร์บาร่าจริงๆนะ นี่เป็น MAXUS X นะนี่ โอ้โหดูกระจังหน้าโคตรใหญ่ไฟ ดูทั้งแนวเลยดูดิ ดู body รถดิ ใหญ่มากครับเนี่ย ใหญ่มากล้อยาง BF Goodrich All Terrain ดู โอ้โหช่วงล่าง โหดโหด นะครับ แล้วดูเป็นเหลี่ยมมุมหมด นะครับเป็นเหลี่ยมเป็นมุมหมดประตูเปิดกระจก นะครับดูข้างในนะ นี่โอ้โห นะครับ นี่เลย โอ้ที่วางของวางแขน นะครับ โอ้ เบาะ นะ โอ้ ใหญ่มากครับท่านผู้ชม ใหญ่จริงใหญ่จริงนะ ให้แฟนๆเห็นเลยว่าความเป็นไปได้ของมันเนี่ย บ้านเรานี่ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว นะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาทำตลาดอยู่แล้วไซส์ขนาดนี้ นะครับโอ้ ดูดุดันมาก นะครับดูดุดันมากนี่ด้านท้าย ครับนี่เขาก็ถ่ายงานกันอยู่เบาะนี่ใหญ่นะท่านผู้ชม เบาะแค่2ตอนนะครับนี่เบาะ2ตอนเท่านั้นนะหน้าหลังนี่ครับแล้วนี่เป็น ตัว partition กั้นละนะครับตัวนี้ นะครับ อ๋อนี่ ที่จับข้างประตู ครับเปิดประตูอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นกระจกเครื่องเสียง JBL นะครับที่ใส่ของ นะ อันนี้ต่อมาเป็นส่วนต่อขยายออกมานะครับเหมือนกระบะต่อออกมาโอ้โหมันใหญ่มาก นะครับใหญ่จริงนะครับดู โคตรใหญ่เลยนะครับโอ้โหแล้ว โคตรเท่อะผมว่ามันเท่มากๆนะครับแล้วมีอะไรอีก นะครับนี่เป็น MAXUS PHEV นะครับตัวนี้เป็น PHEV อันนี้ต่อมาเป็นรถบ้านนั่นแหละนะครับพูดกันง่ายๆว่าก็คือรถบ้านนะ นี่เป็นรถบ้านเป็นรถ RV นะครับแต่เป็น PHEV อ๋อนี่สไลด์ตู้นะครับเป็นรถบ้านสไลด์ตู้เพิ่มพื้นที่ด้านในออกมานะครับ นี่เข้าไปดูข้างในกัน นะครับฟึบ ฟึบ นะครับนี่คือ ในรถเขา นะครับนี่ที่นอนอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเป็นตู้สไลด์ยืดออกไปนะครับห้องน้ำนะครับนี่ มีครัวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ดู นะแอร์มีด้วย นี่แต่ชอบนี่ที่นอนตรงนี้นะครับ แล้วก็โต๊ะนะครับโต๊ะอยู่นี่ และนี่ มา อยู่ตรงนี้เจ๋งดีเว้ยเฮ้ยโอเคนะบ้านเราตลาดนี้ก็กำลังโตเช่นเดียวกัน นะครับนี่ดูด้านหน้าเขา นะครับนี่ นะครับ นี่ดูด้านหน้านะครับ ที่กระจกต้องใหญ่ขนาดนี้ นะครับถึงจะโอเค นะนี่คือเจ้าตัว MAXUS ที่เป็น RV นะครับ เราไปดูว่ามีอะไรอีกนะแต่ผมชอบ MAXUS ที่เป็น RV เนี่ย based on รถตู้นะครับ แล้วก็นี่ เอาไปทำ food truck นะครับไปทำ food truck นี่เอากระบะ ไปทำ food truck ตรงนี้ก็มีเหมือนบ้านเราที่ทำกันอยู่ รถบ้านอีกตัวหนึ่งที่มาจากกระบะตัวนี้ นี่ MAXUS นี่เอามาต่อรถบ้าน โคตรเท่ท่านผู้ชม นี่ดู แจ่มมากนะครับนี่ นะตู้รถบ้านที่จีนนี่นิยมมากนะครับแล้วเขาก็เอาเป็นตัวนี้เป็น bi-turbo ด้วยเป็นเทอร์โบคู่ นะครับ MAXUS นี่เป็น bi-turbo แปะป้ายเหมือนกับฟอร์ดเลย นะแล้วก็นี่นะครับเป็นรถบ้านกัน คนก็ขึ้นไปเยอะอยู่พอสมควร นะครับว่าขึ้นไปดูกันนะ เราไม่ต้องขึ้นไปก็ได้นะครับคนมันเยอะละ นะครับให้ดูข้างในนี้ดีกว่า นี่นะครับภายใน ของ MAXUS ตัวนี้นะครับ โอ้ยจอเบลอเลยนะครับ Wireless Charge นะที่วางแก้วน้ำ2แก้ว Airbag นะครับ โอ้ นี่ก็คือภายในของเขานะครับ นี่ภายใน ปึ๊บ นะครับนี่ก็แบ่งเป็นโต๊ะ นะครับเป็นโต๊ะทำงานที่นอน นะกระจกแบบนี้นะครับ แล้วก็ ที่นอนด้านหลังตรงนี้มีห้องน้ำด้วย นะครับ มีห้องน้ำอยู่ด้านหลังแอร์อยู่ตรงนี้ นี่ก็ใช้แอร์แบบนี้หมดเลยนะแอร์ก็เป็นแอร์ MAXUS นะครับ แล้วก็ระบบจัดการไฟทั้งหมดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือไปเข้ามา โอเคนะบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทแยกออกมาทำ นะครับ ในตัวต่อเติมนะ ก็มีหลายคนหลายเจ้าทำอยู่ ในนี้มีอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูวูหลิงดีกว่า วูหลิงอยู่ในนี้เหมือนกัน วูหลิงอยู่นี่ วูหลิงอยู่นี่นะครับ นี่เขามีตัวใหม่มา 2025 AirDrop นะครับ ตัวนี้นะ นี่ แล้วตัวนี้เป็นนี่ วูหลิง Starlight S ครับ นี่เป็นตัว Starlight นะ เป็นรถไฟฟ้า 100% นะ Starlight นี่ บ้านเรายัง มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในบ้านเราได้แต่ จะทำราคาได้หรือเปล่า เพราะจะเปิดตัวที่อินโดนีเซีย ปีนี้นะครับ เจ้าตัว Starlight S นี่นะ อย่าง Atlas นะครับ อันนี้ก็แข่งกับ BYD Atto 3 นะครับ คู่แข่งหนักๆทั้งนั้น นะครับเอ้ยแต่ไม่ได้ขี้เหร่ไว้ภายใน แต่ตัวนี้วัสดุตัวนี้เป็นพลาสติกที่ดูแบบก๊อกแก๊กไปหน่อย แต่ตรงนี้นะครับเป็น PU บางๆ อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ นี่ เบาะแบบนี้นะครับ
But रैपिंग है भाई।
แข่งเหนื่อยนะ ผมว่า นะครับ แข่งเหนื่อยถ้าไปเจอกับเพื่อนๆเนี่ย นะครับ นี่ วูหลิงวูหลิงนะครับเฮ้ยอันนี้ทำเป็นสีทองทองด้วยเว้ย นะครับ นี่ นี่ดูไซส์นะครับท่านผู้ชมดูไซส์นี่ผู้ชาย2คนตัวใหญ่ๆ นั่งได้นะ legroom ได้นะครับ ข้างบนเป็น panoramic sunroof นะครับ หลังคา panoramic sunroof นะ แต่ไม่กว้างมากมาอยู่แค่ตรงนี้นะครับ แล้วดูเบาะหลัง เบาะหลังปรับเอนได้ด้วยนะ เฮ้ยใช้ได้เว้ยเบาะหลังปรับเอนได้ นะครับ แต่ไม่ได้โดดเด่น ถ้ามาต้องราคาดีถึงจะสู้ได้นะครับ เพราะว่าวัสดุไม่ใช่วัสดุที่เรียกว่า high-end เท่าไหร่ เป็นวัสดุธรรมดานะ เนี่ย นะพอได้อยู่นะ ไฟเฟยอะไรก็ต้องอยู่ที่ราคานะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เขาเน้นเป็นแท็กซี่เป็น Grab กันไป นะครับ ตัวนี้นะแต่ตัวที่ผมชอบท่านผู้ชม ไปอยู่ตัวนู้นไปอยู่ตัวนู้น ไอ้วูหลิง นี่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 บิงกัว นะครับ แต่ เขามีเสื้อใส่ด้วยผมเพิ่งเคยเห็น รถใส่เสื้อนี่มาดูคันนี้ รถใส่เสื้อครับท่านผู้ชม นี่ นี่ วูหลิงบิงกัวใส่เสื้อ นี่เป็นเสื้อหมดเลยนะ นี่โอ้เป็นนิ่มๆหมดเลยนี่เป็นเหมือนขนสัตว์เลยโคตรน่ารักนะผู้ชมดู
就要一块了。
นะครับ นี่เลย โอ้น่ารักมาก นะครับ โอ้ย ใส่เสื้อ <laughs> โคตรน่ารักเลยอ่ะเจ๋งมากเจ๋งมากแล้วไม่ได้ใส่แค่ข้างนอกนะข้างในด้วย นะครับ เจ๋งมากเลยเจ๋งมากเลยเจ้าตัวนี้ วูหลิงบิงกัวใส่เสื้อครับผมมีหูด้วยนะเอ้ย โคตรน่ารักครับผมและนี่คือ MAXUS และบิงกัววูหลิงครับผม